สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา นะ ไอ้ชมรมโห ชมรม ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นี่ว่าวันนี้คิว คัดลอกลิงก์ไปหน้าเฟซก่อนดีกว่า เร็ว เทพนิมิตพยากรณ์
เดี๋ยวนี้ผมเริ่มบางอีกแล้วอ่ะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไอ้นั่นอ่ะ สำหรับผมบาง ต้องกลับไปซื้ออีกแล้วใช่ไหม
อืม
อืม อืม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูไพ่ยิปซีคนละหนึ่งใบตอบคนละหนึ่งข้อนะคะ ถามเรื่องเดียวนะคะ ข้อเดียวนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา อย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานอย่างนี้ การเงินอย่างนี้อย่าถามนะคะ ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยเป็นเรื่องเลยนะคะ มีปัญหาเรื่องอะไร ให้ครอบคลุมข้างหน้านี้นะคะ ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อาจารย์เขาก็พูดเล่น
เร็ว
คนละหนึ่งแชร์ก็พอนะคะ ให้มีผู้แชร์ขึ้นแล้วกัน
มาแล้วหนึ่งคนนะ
ให้มีผู้แชร์ขึ้นแล้วกันนะ เดี๋ยวยังไม่หมดเลยทำไงดี
ให้อาจารย์โอแชร์ออกไปก่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ถามหรือยัง ถามแล้วเหรอ
อ่าเอาเลยก็ได้นะ แชร์แชร์แล้วค่ะ อ่าไม่มีอายุนะ
อืม แต่ก็แชร์ให้
แชร์แล้วค่ะ ฟ้าใสพรุ่งนี้จะไปขายของที่เนินนุ่มคาเฟ่แกะ จะขายดีไหมคะเขาเขาว่าอย่างนี้จริงๆนะ
ก็ได้นะ ก็ได้ดีอยู่
ดีค่ะดี
นะดีอยู่ได้ได้ หยิบจับออกมาได้กำไรอยู่ไพ่ใบเนี้ยนะอืม
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ๋อ เนินนุ่มกาแฟแกะใช่ไหม
อืม
ที่แบบว่ามีแกะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอ่อ
อย่างนี้ใช่ไหม
มีตัวอะไรอยู่ข้างใน
อืม คาเฟ่มีแกะอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็งงอะไรวะ ไม่เคยจะไปเที่ยวไหนกับเขาเลย ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
<coughs>
เพิ่งไปมาปลายปีที่แล้วเอง
อืม
นี่ไม่ใช่เพิ่งไปต้องบอกตั้ง ตั้งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะได้เที่ยวเที่ยวแค่นั้นอะ ปีนี้ยังไม่เที่ยวอะไรเลย มาอีกไหม ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถาม
ปีนี้ค่าน้ำค่าไฟขึ้นแหลกลาน
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์
แชร์แล้ว ชื่อเล่น อายุคำถามค่ะ อาจารย์ท็อปอย่าสลบดิ
แชร์ แชร์
อย่าทำหน้าอย่างนั้น
อะไร
อย่าทำหน้าอย่างนั้น มานั่งดีๆแล้วมาเข้ากล้องดีๆ
เอาเร็วแชร์แล้วแชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์ <coughs> แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะเดี๋ยวจะได้ดูให้นะดูตามเวลาเนี่ยแหละอยู่กันแค่สิบนาทีเนี่ยแหละพอเดี๋ยวต้องไปทำรายการอื่นอีกนะ ก็จะดูก็พิมพ์เข้ามาตอนเนี้ยนะต้องกดแชร์ออกไปก่อน
อ๋อมแชร์แล้วค่ะ ภายในสามเดือนไม่ดูค่ะแล้วจะท้องไม่ดูด้วย
ดูสามวันนี้ เรื่องท้องเราไม่ดูดูสามวันนี้
เอาดู เรื่องเรื่องอื่นนะคะ ถามเรื่องอื่นมานะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานอย่าถามอย่างนี้ เฉพาะเจาะจงมาเลยเป็นเรื่องเลยว่าคุณมีปัญหาอะไร
รู้ว่าแชร์แล้วแต่เรื่องท้องไม่ดูถ้าจะดูมาดูกับผมข้างหลังพันห้า
เอาทวงมาอีกทวงมาอีกว่าแชร์แล้ว
พันห้ามาข้างหลัง
แชร์แล้วคือต้องดูใช่ไหมชื่อ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาติดต่อข้างหลังพันห้ามากับผมอาจารย์ท็อปนะ ติดต่อได้
บอกให้ถามใหม่ไง
ไม่ถ้าอยากดูเรื่องท้องต้องมาดูกับผมผมจะดูให้แต่ว่าผมจะใช้ไพ่พลังจิตผมจะไม่ใช้ไพ่ยิปซีในการดูนะ ต้องมาดูด้านหลังกับผมเนี่ยตามนี้เลยนะพันห้าเท่านั้นถูกๆดีๆมาหลังไมค์ ฮะมา
เอาค่ะ คุณแชร์แล้วคุณการนะคะ ไม่มีอายุ
นะ
ดวงค้าดวงการค้าขายรองเท้ามือสองออนไลน์ตอนนี้จะขายได้ยอดไหมคะ
ก็ไม่แน่นอนจริงๆช่วงนี้คือมันไม่มันไม่ได้ยอดนะ
เงินหมุน
เงินหมุนพูดตรงๆ
มาเข้ามาออกไป ต้นความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
เป็นชู้ หรือเป็นชู้นะหรืออะไรเงี้ยเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าปัญหาคือตอนเนี้ย
เป็นชู้อะไรเนาะท้ออันนี้อันนี้ผู้ชาย
มี เออมีมีผู้ชายเป็นชู้ทุกวันเนี่ยผมดูมาเยอะเพราะว่ามันมีคนเข้ามาดูกับผมมันมีหลายสถานะ
ใช่ นอกนอกจากโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
อืม เด็กเสีย เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบมีครอบครัวแล้วแล้วมีกิ๊ก
ไม่เขาผู้ชายเขาเป็นผู้ชาย
รู้ผู้ชายไงก็เล่าให้ฟังถึงสถานะหลายสถานะเพราะฉะนั้นต้องเล่าถึงสถานะก่อน
เขาบอกว่าแฟน
เออนะมีแฟน เอามา
ต้นความรักแฟน
อ่ะแฟนเดี๋ยวดูให้อ่ะแฟน อยู่คนเดียวดีกว่าพูดตรงไพ่ไพ่ไพ่ไม้ นะเหมือนอยู่คนเดียว
คุณยันสี่สิบสามแชร์แล้วจะได้กลับไปทำงานที่เดิมไหม มา
ไม่ไม่ได้กลับไปอะตอนนี้
อืม
มันเคว้งยังยัง
สามวันนี้ยังนะคะ เราดูแค่สามวันข้างหน้านี้นะคะ
ยัง มันเคว้งยังยังไม่ได้
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
นะ
รักสี่สิบหกงวดนี้มีโชคลาภไหมคะอาจารย์
วันนี้มันวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไหว้ด้วย แปด
โอ้ยอีกนานเอา
อีกนานเลย
ดูสามวันนี้ยังไม่มีโชคต้องหาเงินหาทองไปก่อน
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเราดูเพียงภายในสามวันนะคะ
เล่นไม่มีโชค ไม่มีโชคพูดตรงๆไม่โกหกไพ่มันบอกไม่มีโชค ไม่มีโชคก็ว่าไม่มีโชคจะไปนั่งโกหกก็คงไม่ใช่นะอันนี้นะ นะมานะถ้าถ้าใครจะตรวจอะไรที่มันยากๆแล้วเราไม่ดูข้างหน้าเนี่ย กรุณามาติดต่อผม
หรือก็ถามใหม่ได้ ถามไอ้ที่ว่าเราตอบอะ
ท่านติดต่อผมนะถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องว่า เอ่อจะท้องไหมอะไรเงี้ยมาดูข้างหลังกับผมผมดูอยู่พันห้านี่เรื่องจริงว่าผมใช้ไพ่เทพ
ท้อง อันนี้ดูชั่วโมงหนึ่งนะคะ ปรึกษาได้พันห้า
เออนะ
แต่ว่าคำถามละสองร้อย
เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพราะว่ามันมันเป็นไพ่พลังจิตคือมันไปดูชะตาเกิดคนน่ะ
อืม เพราะว่าไพ่ยิปซีคำถามละหนึ่งร้อยไพ่เทพพลังจิตคำถามละสองร้อย
อืม เออแต่ถ้าเกิดเหมาเหมาหนึ่งชั่วโมงก็พันห้าไปเลยนะแต่ถ้าเกิดต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็มาสามพันห้ามา โดยอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมส่วนผมเป็นผู้ดูนะ ราคาทุกอย่างผมเป็นคนตั้งเอง
ไม่ไม่ใช่ว่าจะดูฝรั่งด้วยนะ ดูคนไทยเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าสื่อจิตไกลใช่ไหมจ๊ะท็อป
เออ เหนื่อย
ถ้าไกลแล้วมันยิ่งเหนื่อยก็เลยเพิ่มเขาเรียกอะไรมูลค่าไป
เลทเข้าไปเพราะว่ามันฝึกมานะ
อืม
ฝึกมาแนวนี้นะมาครับ กดแชร์เข้าไปครับ
อาจารย์ท็อปเป็นผู้ทรงสมาธินะคะ
ดูเอง ดูเองมา
ถ้า ทุกวันนี้ นะ ก็แทบจะเป็นพระอยู่แล้ว
อืม
<laughs> สวดมนต์ทั้งวันเลย
อ่ะมีเวลาแค่สิบนาทีนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
รู้สึกจะหมดเวลาลงแล้วนะเนี่ย
หมดแล้ว แต่มีคนถามไหมอ่ะถามก่อนนะคะ จะมีใครถามไหมจะได้ออก
ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธานสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ รับครอบครู รับขันครู รับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซี ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา และขายไพ่เทพพร้อมตำรารอหน่อยมาแล้วมารอ
อืม
อาจารย์ท็อปค่ะ
ตามนี้ครับ
อาจารย์ท็อปปารมีจอมเทพ เบอร์โทร
อืม
ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง แปด เอ๊ะ The
รอ
เอ เจ ที โอ พี หนึ่งเก้า นะคะ
รอหน่อยในที่นี้ก็คือว่าเอาเป็นว่า มี
อ่าไผ่ค่ะ
มีผู้แชร์แล้วมา
มีผู้ชายใช่ ดวงชีวิตจะ ดวงชีวิตไปจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่แฟนคนนี้ทิ้งไปมีคนใหม่
ดูให้แล้วกันว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะไม่ดีครับมีแต่ปัญหาครับช่วงนี้เพราะฉะนั้น
สามวันเท่านั้นค่ะ
ตั้งสตินะครับนะในการต่อสู้กับมัน
อืม เหมือนกับว่าจะมีเรื่องขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งภายในสามวันนี้นะคะ อืม
เอาล่ะเวลามันก็ได้หมดลงแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอก็เป็นประธานกันไปแล้ว ก็จะไปแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันรายการอื่นนะครับนะไปแล้ว